สวัสดีครับทุกคน ก่อนที่จะไปดูกันต่อนกนะครับ ผมจะพามาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีผมเดินทางกลับมาที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เลยจะพามาแวะเที่ยววัดผาซ่อนแก้วสักแป๊บหนึ่งนะครับ สวยงามมากเลยครับ ปีใหม่นี้ถ้ายังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็ มาเที่ยวที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นะครับ ขอเชิญชวนทุกคนเลยครับผม
เดินทางมาก็สามารถที่จะ
ที่เขาไม่แจกให้เขาอะหมดให้หมดอะค่ะ
ได้ทำบุญกับทางวัดได้ตลอดเลยนะครับ
เอากลับวะ เจอจะหมดละ ไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านและก็ทุกๆท่านที่มีใจรักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ อันนี้ผมก็เดินทางกลับมาที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พอดีมาใกล้ถึงแล้วก็เลยแวะข้างทางนะครับ มี เขามานวดข้าวนะครับ มีกองฟางอยู่เยอะคิดว่าน่าจะมีนกมา ลงมากินนะครับ ก็เลยแวะมาดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาเจ้าม้ามืดลงมา เล่นดูนะครับ ว่าจะมีนกป่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยต่อระหว่าง อำเภอเพชรไม่ใช่ครับ <laughs> จังหวัดเพชรบูรณ์กับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ รอบๆก็จะเป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ภูทับเบิกจะอยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็อำเภอเขาค้อทางนู้นนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นภูหินล่องกล้านะครับ เอาเจ้าม้ามืดลุย โอ้ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ไม่ถึง5 นาทีเลยนะครับ พอดีเจ้าม้ามืดยังไม่ทันได้เล่นเลยนะครับนกป่าบินมาเกาะบนต้นไม้ เจ้าม้ามืดก็เรียกแล้วก็นกป่าก็เรียกแค่ไม่กี่คำนะครับแล้วก็ลงมาเลย ลงมาแล้วก็เหยียบเลยนะครับ เจ้าม้ามืดทำได้แล้วนะครับ นกป่าภูเขาสูงนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าขันโยนกี่กุกนะครับเพราะว่ามาก็ไม่ได้ ยิงเสียงขันเลยนะครับมาถึงก็เรียกแค่ไม่กี่คำแล้วก็ลงมาเลยนะครับ สวยงามใช้ได้เลยนะครับ ตัวใหญ่ครับ เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ แข้งก็ใหญ่ใช้ได้นะครับ เป็นนกป่าภูเขานะครับตัวแรกของเจ้าม้ามืดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเดินทางมาทั้งวันด้วยเจ้าม้ามืดก็เลย ยังไม่ทันได้ขันเลยนะครับ แต่จังหวะที่นกป่าบินมาเกาะบนต้นไม้พอดีนะครับ โอเคครับถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ